اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนเหนียวนุ่มอร่อยนาน สถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ 021846810 0818129615 มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการมุสลิมไทม์ยามเช้าแบบนี้ 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ 5 นะครับท่านผู้ชมครับความหลากหลายของสังคมนะครับเราจะพบกันณที่นี้การช่วยเหลือสังคมและการเรียนรู้ในเรื่องราวของอิสลามเราก็จะพบกันในรายการนี้ด้วยเช่นเดียวกันเอาละครับในช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนพร้อมๆกันในช่วงของห่วงใยด้วยใจรักครับช่วงห่วงใยด้วยใจรักด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนร่วมกับมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยเรายังอยู่กันที่มัสยิดดารุสซาอาดะห์คลอง 21 วันนี้ทีมงานของเราได้เข้าเยี่ยมเยียนคุณราณีมานหมัดอายุ 53 ปีเธออาศัยอยู่ร่วมกับน้องชายพี่สาวหลานและตัวเธอเองรวมทั้งหมด 6 คนคุณราณีเองไม่มีครอบครัวอดีตเธอเคยทำงานโรงงานได้เป็นปกติมีรายได้เป็นประจำทุกเดือนแต่ช่วงที่เธออายุประมาณ 40 ปีเธอมีอาการชาอยู่เป็นระยะระยะโดยหาสาเหตุไม่เจอจนในที่สุดเธอต้องเป็นผู้พิการไม่สามารถเดินไปไหนได้ต้องนั่งรถเข็นอยู่ตลอดเวลาจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอต้องออกจากงานมากว่า 10 ปีแล้วชื่ออะไรครับแนะนำตัว
ชื่อราณี
นามสกุล
มันหมัด
อายุเท่าไหร่ฮะตอนนี้
53
53 นะครับ อาศัยอยู่บ้านตนเองไหมครับ
อยู่บ้านตัวเอง
บ้านตนเองนะครับ ในที่ดิน
ที่ดินเหรอประมาณ2 งานประมาณ
หมายถึงที่ดินของเราด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคครับในบ้านตนเองอาศัยอยู่กี่คนครับ ที่บ้าน
ที่บ้านประมาณ6 คน
6 คนนะฮะคุณราณีนี่ไม่ได้มีครอบครัว
ไม่มี
อ๋อครับผมก็เลยอาศัยอยู่ด้วยกันกับพี่น้องครับ อาการเป็นยังไงครับคุณราณีครับ
คือตอนแรกก็ทำงานได้นะ
อ๋อปกติครับ
ปกติไม่ได้เป็นตั้งแต่กำเนิด
อ๋อครับ
ทำงานประมาณอายุ40อ่ะมันค่อยๆเป็น
ครับ
มันค่อยๆแบบ
อ๋อเหรอฮะ
มันเป็นแบบชา
ชา
เกี่ยวกับระบบประสาทหรือเปล่าไม่รู้
สมอง อยู่ดีๆมันมีอาการขึ้นมาเลยมันมีอะไรสิ่งบ่งชี้ก่อนไหมครับ
มันค่อยๆเป็น มันค่อยๆเป็น
เหรอครับแล้วไปหาหมอไหมครับช่วงนั้น
ก็ไปนะ
ไปใช่ไหมครับ
จ้ะนี่ก็เข้าหาสาเหตุไม่ได้
อ๋อเหรอครับหมอหาสาเหตุไม่เจอนะเป็นอย่างนี้มากี่ปีแล้วครับ
มัน
10 ปี
10 ปี
ประมาณ 10 ปีนะครับ10
10 กว่าปี
กว่าปีแล้ว แล้วอย่างนี้เมื่อก่อนคุณราณีทำงานอะไรครับก่อนที่จะเป็น
ตอนก่อนทำงานแบบ ทั่วไปเงี้ยโรงงานทั่วไป
อ๋อไปทำโรงงานนะครับ ทำโรงงานเอกชนนะ ทำโรงงานเอกชนก็ เลี้ยงดูตัวเองแต่ก็อาศัยอยู่กับพี่สาวแล้วก็
ใช่ แต่ ไปทำงานก็อยู่บ้านพี่สาว
ครับผมครับ
เพราะ ว่าพี่สาวแต่งงานแล้วไปอยู่หนองจอกอยู่มีหลายที่แบบ
อ๋อครับผม
พี่น้องมีหลายคน
มีพี่น้องหลายคนนะครับเธอเล่าให้เราฟังว่าทุกวันนี้น้องชายและพี่สาวที่อาศัยอยู่ด้วยกันเป็นผู้คอยดูแลเธอ และทุกวันนี้รายได้ของเธอมาจากบัตรผู้พิการ และได้รับสกาดบ้างเป็นบางครั้ง แล้วก็คุณราณีเนี่ย พอไม่ได้ทำงานแล้ว แล้วใครดูแลครับ
ก็น้องชายกับ
อ๋อที่ว่าอยู่ด้วยกันใช่ไหมครับน้องชายดูแลอยู่ตอนนี้ ก็มีน้องชายดูแลเป็นหลัก
จะ
นะครับเราก็มีรายได้ส่วนหนึ่งก็ มาเรียกว่ามาสมทบจุนเจือกันนะครับ
จะ ก็มีคนมาให้ซะกาตอะไรแบบนี้
อ๋อครับก็มีสกาด
จะ
ทุกวันนี้เองคุณราณีเนี่ย ยังละหมาดได้ปกติ
ละหมาดทุกวัน
แต่ต้องนั่งละหมาดใช่ไหมครับ
นั่งละหมาด
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับอัลฮัมดุลิลลาห์แสดงว่าตอนนี้เราก็อยู่กับ พี่สาวน้องชายแล้วก็หลานๆ
ใช่
ในบ้านเดียวกันครับ
จ้ะจ้ะ
ทุกวันนี้ละหมาดเป็นไงครับขอดุอาอยากได้อะไรครับ
โอ้โหตอนตื่นมาละหมาดตะฮัจญุดก็ละหมาดขอดุอาให้พ่อแม่
โอ้ครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ ครับ
พี่น้องทุกคน
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
แล้วขอบอกว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะเดินทางไป
อัลฮัมดุลิลลาห์คืออยากมีโอกาสกลับมาเดินได้เนอะ
ทำฮัจญ์ จ้าจ้า
นะครับก็ขอดุอาให้มีสุขภาพแข็งแรง
จ้าอัลฮัมดุลิลลาห์
นะครับและมีโอกาสกลับมาเดินจะได้ช่วยเหลือสังคมกัน
สำหรับ
นะครับ ดีใจไหมครับวันนี้ที่ทางศูนย์กลางมาเยี่ยมเยียน
ดีใจ
ดีใจนะครับโอเค เธอต้องนั่งละหมาดและขอดุอาทุกครั้งให้กับผู้ที่เป็นพ่อแม่ พี่น้องและตัวเธอเอง ให้ได้มีโอกาสกลับมาเดินได้ และได้มีโอกาสไปประกอบพิธีฮัจญ์สักครั้งหนึ่งในชีวิต เธอรู้สึกดีใจมากที่ทางทีมงานมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ได้เข้าเยี่ยมเยียนเธอในครั้งนี้ ทางรายการมุสลิมไทม์ร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย จึงได้มอบเงินทุนซะกาต และผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน พร้อมถุงยางชีพให้กับคุณราณีเพื่อเป็นกำลังใจต่อไป สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน สถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ 021846810 0818129615 มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประมาททุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ 02 184 6810 081 812 9615 ชุมชนมัสยิดอัตตักวา ถ้าเทียบกับชุมชนอื่นที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองเชียงใหม่ อาจจะเห็นได้ว่าเป็นชุมชนน้องใหม่ เป็นมัสยิดที่แยกมาจากมัสยิดอื่นๆ ที่มาตั้งถิ่นฐานอยู่ในย่านสันปะข่อย แต่ถ้าย้อนไปในช่วง 100 กว่าปีที่ผ่านมา ก็จะมีกลุ่มมุสลิมบางส่วนที่ตั้งถิ่นฐานในที่แห่งนี้จำนวนไม่มาก ซึ่งต่อมาก็มีมุสลิมย้ายมาจากบ้านฮ่อหรือจากที่อื่นๆทำให้มีพี่น้องมุสลิมมากขึ้น จึงทำให้มีการสร้างมัสยิดอัตตักวาขึ้น ซึ่งมัสยิดแห่งนี้ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2513
ประวัติความเป็นมาของชุมชน มัสยิดอัตตักวาเรานั้น ชุมชนมัสยิดอัตตักวา ถ้าเทียบกับชุมชนต่างๆที่อยู่ในเขตเทศบาล เชียงใหม่นั้น อาจจะถือได้ว่าเป็นชุมชนน้องใหม่ เนื่องจากว่า เป็นชุมชนที่ แยกมาจาก มัสยิดอื่นๆที่มา ตั้งถิ่นฐานอยู่ในย่านนี้ที่เราเรียกว่าย่านสันปะคอย แต่ถ้าจะพูดถึงย้อนกลับไปสัก100 กว่าปีนั้น ก็จะมี มุสลิมบางครอบครัวที่ตั้งหลักแหล่งอยู่ตรงนี้อยู่ก่อนแล้วหลังจากนั้นพี่น้องมุสลิมก็ทยอยกันมาจากมัสยิดบ้านฮ่อบ้างจากที่อื่นบ้างก็มาปักหลักอยู่ที่ ย่านนี้ที่เราเรียกว่าสันปะคอย ทำให้จำนวน มุสลิมเริ่มมากขึ้นมากขึ้น จึงได้มีการ สร้างมัสยิด อัตตักวา ซึ่ง ได้ทำการ ก่อสร้างนะครับเริ่มใช้เมื่อปี 2513 ซึ่งตอนนั้น จะมีเฉพาะอาคารมัสยิดเท่านั้น พี่น้องมุสลิมที่อยู่ใน สันปะคอยหรืออัตตักวานี้จะมีความหลากหลายในชาติพันธุ์ มุสลิมเราอยู่ในชุมชนมัสยิดอัตตักวานั้น ตลอดเวลาที่ผ่านมา 40 กว่าปี เราจะอยู่ ร่วมกัน กับ ศาสนิกอื่นๆในบริเวณรัศมีประมาณ1 กิโลเมตร ที่อยู่รอบๆมัสยิดนั้น เราจะเห็นว่าที่นี่จะมีทุกศาสนา นะครับศาสนสถานของทุกศาสนานั้นอยู่รวมกันในบริเวณเดียวกัน อย่างเช่นที่นี่ก็คือมัสยิดตักวาสำหรับพี่น้องมุสลิม แล้วห่างจากนี้ไป นะครับสัก 200-300 เมตรก็จะเป็นของคนจีน ก็คือเป็นที่ตั้งของ ศาลเจ้าแม่กวนอิม นะครับแล้วก็ ถัดไปก็จะเป็นย่านวัดเกตซึ่งก็คือสถานที่ศาสนสถานของ พี่น้อง ชาวไทยพุทธ แล้วต่อจากนั้น นะครับเลยไปอีกนิดนึงก็จะเป็นโบสถ์คริสเตียนซึ่งก็คือ ศาสนสถานของพี่น้อง ชาว ไทยคริสต์ ซึ่งหลังจากนั้นก็ยังจะมี วัดของพี่น้องชาวซิกนะครับที่เป็นทางอินเดียก็อยู่ในบริเวณเดียวกันนี้ ซึ่ง เราต่างก็อยู่ร่วมกัน อย่างเข้าใจ นะครับ แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน คนในเมืองนี่ผมคิดว่า ไม่เฉพาะมัสยิดอัตตักวา4มัสยิดใน เขตเทศบาลก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันก็คือ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการค้าขาย นะครับพ่อค้าแม่ขายแล้วก็เปิด ร้านอาหาร ทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆของตัวเองอีกส่วนหนึ่งก็จะทำงาน กับบริษัทเอกชนนะครับหรือถ้าจะว่าไปก็คือมนุษย์เงินเดือน นะครับและอีกส่วนหนึ่งก็รับราชการ เป็นครูก็มีทำงานเทศบาลทำงานองค์กรต่างๆของรัฐ ก็มีเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะค่อนข้างหลากหลายหน่อย นะครับเอกลักษณ์ของเราที่นี่ นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเมื่อกี้นี้นะครับว่า ชุมชนมัสยิดตักวาเป็นชุมชนที่ค่อนข้างจะ มีความหลากหลายในชาติพันธุ์ มีพี่น้องมุสลิมทั้งเชื้อสายคนจีนนะครับยูนานมุสลิมเชื้อสายอินเดียปากี เพราะฉะนั้นเมื่อท่านเข้ามาในมัสยิดตักวาเนี่ยอาจจะเจอคนที่มาละหมาดนะครับที่ในแถวเดียวกันมีทั้งหน้าตาทางจีนทางแขกทางมาลายู นะครับนั้นเอกลักษณ์สำคัญก็คือที่นี่เรา จะให้ความร่วมมือ นะครับในการ จัดกิจกรรมอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับมัสยิดโดยไม่มีการแบ่งว่า เป็นของฝ่ายโน้นฝ่ายนี้นะครับที่นี่เราจะร่วมมือร่วมใจกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอาจจะมีความแตกต่างเรื่องของเชื้อสายนะครับมาจากเชื้อสายนี้เชื้อสายนั้นแต่เมื่อมาอยู่ที่นี่แล้วทุกคนก็อัลฮัมดุลิลละห์ นะครับทำงาน ร่วมมือกันเข้าใจกันก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ครับ ที่นี่อัลฮัมดุลิลละห์ หลังจากที่เรา ได้เปิดมัสยิดใช้อย่างเป็นทางการเมื่อปี 2513 นะครับหลังจากนั้นอีก3ปีทางคณะกรรมการมัสยิดในเวลานั้นผู้หลักผู้ใหญ่ในละแวกนี้นะครับก็เห็นความสำคัญ ว่าเมื่อเรามีมัสยิดแล้ว นะครับเราควรจะมีโรงเรียนที่ เปิดสอนศาสนาเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจกับเยาวชนลูกหลานมุสลิมในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งถ้าเราจะว่าไปแล้วเนี่ย17 จังหวัดภาคเหนือตอนบนนี้เรายังไม่มีโรงเรียน ที่สอนศาสนาที่ได้มาตรฐาน ผู้ปกครองยังต้อง ส่งเด็กนะครับลูกหลานตัวเองที่อยากให้รู้ศาสนานั้นไปเรียนภาคกลางบ้างภาคใต้บ้างซึ่งถือว่าเป็นภาระเป็นความยากลำบากนะครับในสมัยนั้นอันนี้พูดถึงย้อนกลับไปเมื่อ40 กว่าปีนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีความคิดว่าเราน่าจะเปิดโรงเรียน ที่นี่เพื่อเป็นการรองรับนะครับเยาวชนลูกหลานของเราได้เรียนรู้ศาสนา เราจึงได้ทำการ ก่อตั้งโรงเรียนนี้ขึ้นมาชื่อว่าโรงเรียนจิตภักดีซึ่งก็คือแปลมาจากคำว่าอัตตักวาที่เป็นภาษาอาหรับนะครับก็คือภักดีต่ออัลลอฮ์โดยมีเจตนา ในการสร้างบุคลากรลูกหลานมุสลิม ก็อัลฮัมดุลิลละห์โรงเรียนเราเปิดสอนมาได้ตั้งแต่ปี 2516 นะครับปัจจุบันนี้ก็42 ปี 43 ปีแล้ว โรงเรียนเราเปิดสอน ศาสนาและภาษาอาหรับ ซึ่ง มีสอนถึงระดับซานาวีหรือม.ปลาย ซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะมีนักเรียนจากภาคกลาง นะครับ แล้วก็ภาคใต้ 3 จังหวัด 4 จังหวัดภาคใต้ก็มาเรียนกันหลายสิบคนนะครับเกือบจะครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่มีอยู่ก็ว่าได้ นักเรียนที่มาเรียนที่นี่นั้นนะครับเขาจะได้เรียนในเรื่องของศาสนาและภาษาอาหรับแล้ว เรายังได้สอนภาษา เพิ่มเติมนะครับก็คือภาษาจีน ภาษาอังกฤษ แล้วก็กศน.ถึงม.ปลายนะครับ ในแต่ละปีนักเรียนก็จะไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับก็คือเรียนฟรีกินฟรีอยู่ฟรี โรงเรียนเรา ก็ อาศัยความ ร่วมมืออาศัยการบริจาคจากพี่น้อง มุสลิมทั้งในจังหวัดเชียงใหม่ใกล้เคียงแล้วก็ที่ผ่านมาเยี่ยมเยียนเรา นะครับ โรงเรียนเจ็ดภักดีก็ได้รับการยอมรับ นะครับ ทางมหาวิทยาลัยอัลอัซฮัร ไคโรประเทศอียิปต์ แล้วก็มหาวิทยาลัยอัลอิสลามที่เมืองมะดีนะห์ ก็ได้รับรองวิทยาฐานะหรือที่เราเรียกภาษาเราว่ามุอาดะละห์นะครับก็คือเทียบวิทยาฐานะให้ นักเรียนเราที่จบที่นี่ถ้าจบชั้น3 ซะนาวีก็คือม.ปลาย ถ้าไปที่โน่นนะครับถ้าภาษาคล่องภาษาดีก็จะได้เข้ามหาวิทยาลัยเลยแต่ถ้าใครที่ภาษาอ่อนนิดนึงก็อาจจะต้องไปเตรียมพร้อมภาษาอีกสักพักหนึ่ง ซึ่งอัลฮัมดุลิลลาห์ที่ผ่านมา เราก็ได้รับทุนจาก2ประเทศนี้เป็นหลักนะครับแต่ก็มีประเทศอื่นที่ ให้แต่ว่าไม่สม่ำเสมอแล้วก็จำนวนก็ไม่มากเท่าไหร่อย่างเช่นประเทศสุดานประเทศลิเบีย ประเทศอาหรับอิมิเรต กาตาร์นะครับได้บ้างแต่ก็ไม่สม่ำเสมอนะครับแต่ที่ค่อนข้างจะ สม่ำเสมอแล้วก็ได้เป็นประจำก็คือมหาวิทยาลัยอัซฮัรกับมหาวิทยาลัยอิสลามมะดีนะห์เรามีแม้กระทั่งนักเรียนที่จากเมืองจีนนักเรียนที่จากกัมพูชาเขมรพม่านะครับก็มาเรียนที่นี่ นะครับปัจจุบันนี้ก็มีนักเรียนอยู่ประมาณ170นะครับทั้งชายและหญิงจะมีหอพักให้อยู่แล้วก็มีครูบุคลากรอีกประมาณ30คน ซึ่งส่วนใหญ่ของบุคลากรที่เป็นครูบาอาจารย์ก็เป็นคนในพื้นที่นะครับที่เรียนที่นี่จบแล้วก็มีโอกาสไปเรียนต่อต่างประเทศแต่ก็มีอาจารย์ประมาณ 3-4 ท่านที่เป็นคนทางภาคใต้กับภาคกลางนะครับแต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเรียนที่จบที่นี่แล้วก็กลับมาช่วยสอนที่นี่ครับ
ถือได้ว่าสถานศึกษากับชุมชนนั้นมีความสัมพันธ์กัน เปรียบได้กับต้นไม้ เพราะส่วนที่เป็นรากเสมือนคนในชุมชน ด้วยเหตุนี้ทางมัสยิดอัตตักวาเล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการศึกษาศาสนาอิสลาม และการผลิตบุคลากร เพื่อให้เยาวชนได้มีความรู้ในการเผยแพร่แก่สังคม ชุมชน เพื่อนำความรู้นั้นๆ ไปประพฤติปฏิบัติดำเนินชีวิต และอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ 02 184 6810 081 812 9615 และช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่เราท่านทั้งหลายนะครับมาเรียนรู้ร่วมกันในเรื่องราวของอิสลาม ผ่านทางหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและในช่วงนี้ท่านวิทยากรพร้อมแล้วนะครับที่จะพบกับเราในช่วงของวัลหะดีษครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين اللهم صل وسلم في الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขความเมตตาปราณีจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรื่องของ การถือศีลอดในวันจันทร์นะครับกับวันพฤหัสนะครับโยมุลอิสนีนวัลคามีส คือการถือศีลอดเนี่ยในอิสลาม ถือว่า เป็นศาสนาที่ บรรจุเอาไว้เรื่องของการถือศีลอด การถือศีลอดแบบอิสลามมันมีสองแบบซียามแบบวาญิบแบบบังคับก็คือรอมฎอน ทุกๆเดือนรอมฎอน ปีหนึ่งเราจะบวชกันเดือนหนึ่งเต็มๆอันนั้นแบบภาคบังคับ และอยู่ในรุกลอิสลาม5ประการก็คือจะต้องถือศีลอดแต่นอกเหนือจากรอมฎอนแล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องที่เป็น ภาคส่งเสริมหรือเรียกว่าเป็นสุนัตส่งเสริมให้กระทำถ้าวันประจำสัปดาห์เนี่ยทุกอุสบัวทุกสัปดาห์เนี่ยก็จะมีวันที่ วันจันทร์วันพฤหัสซึ่งเป็นสุนนะห์แบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านบวชวันจันทร์ท่านบวชวันพฤหัส ดังนั้นในกรณีวันการถือศีลอดที่เป็นสุนัตเนี่ย อิสลามมันจริงๆได้บรรจุเอาไว้เยอะ เรื่องของการถือศีลอดเนี่ย บางทีเอาไปไว้ในเรื่องของการเสียค่าปรับ เวลาเราทำผิดหลักของศาสนาศาสนาก็บอกว่าไปถือศีลอดดิ เช่นเราผิดคำสาบาน เราสาบานเอาไว้กับอัลลอฮ์แล้วเราไปผิดคำสาบานก็บอกให้ไปบวช เป็นค่า เขาเรียกว่าเป็นกัฟฟาเราะห์ค่าปรับที่ผิดสาบานไปบวช3 วัน คนไปทำฮัจญีไป เวลาของอิหรามแล้วไปผิดศีลในขณะของอิหรามไปตัดผมไปใส่ของหอม ก็ต้องเสียเขาเรียกเสียดำ ถ้าไม่เสียดำก็คือเชือดสัตว์ถ้าไม่มีสัตว์เชือดก็ให้ไปบวช หรือคนที่เป็นชายหนุ่ม อยากจะแต่งงานแต่ว่าสตังค์ยังไม่พร้อม ก็ให้บวชเขาเรียกว่าบวชเป็นการ ระงับยับยั้งอารมณ์เรื่องของเพศไปก่อนชั่วคราวไม่ใช่ถาวรพอมันลัมยัสเตียฟาไลบิซอมใครก็ตามยังไม่สามารถจะแต่งงานได้ยังไม่พร้อมก็ ถ้ามันเต็มที่ก็ให้บวช ห้ามไปทำอย่างอื่นนะ ใช้บวชมาเป็นตัวแก้ปัญหา ดังนั้นในกรณีบวชของวันจันทร์เนี่ยกับวันพฤหัสเนี่ยนบีให้ความสำคัญท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการถือศีลอด นะในวันจันทร์วันพฤหัส ท่านอุซามะห์ได้ถามท่านนบีถึง ความสำคัญ ของการถือศีลอด ในวันจันทร์และวันพฤหัสว่ามันคืออะไร ฟะกอละนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกซานิกะเยามานิตุอรดุฟีฮิมาอัลอามาลุอามาลุอะลาร็อบบิลอาลามีน วะอุฮิบบุอัยยุอรดะอามัลีวะอะนะซออิมนบีบอกว่า2 วันนี้บรรดาอามันความดีเนี่ยจะถูกนำไปทูล ถวายต่อพระผู้เป็นเจ้าถูกนำขึ้นไปเก็บ และฉันก็ชอบที่จะอามันความดีของฉันเนี่ยถูกนำขึ้น สู่ฟากฟ้าในสภาพที่ฉันกำลังบวชอยู่ อีกหะดีษหนึ่งได้ บอกถึงความเจาะจงตัววันจันทร์เนี่ย มีรายงานจากท่านกอตาดะห์ว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ได้เคยถูกถามถึงการถือศีลอดในวันจันทร์ ท่านก็บอกว่าซากะเยามุนวุลิตุฟีเพราะวันจันทร์เป็นวันที่ฉันเกิด วะเยามุนบุอิสตุและเป็นวันที่ฉันได้รับการแต่งตั้งเป็นรอซูลก็คือวันจันทร์ วันเกิดวันจันทร์ฉันถูกแต่งตั้ง ก็วันจันทร์และวะอุนซิลาอะลัยยะฟีฮิรอวาฮุมุสลิมและกุรอานก็ถูกประทานลงมาให้ฉันครั้ง แรกเลยก็คือวันจันทร์ คล้ายๆกับที่นบีมูซาบวชวันอาชูรอเพราะนบีอัลลอฮ์ช่วยให้นบีมูซาและ ชนเผ่าของบะนีอิสราเอลรอดจากการถูก ฟาโรห์ฆ่าตายในทะเลแดง ขอบคุณพระเจ้า นี่คือตัวการสุนัตให้ถือศีลอดในวันจันทร์ นะ ดังนั้นก็จะมีผู้มุสลิมที่เขา ถือศีลอด ในวันจันทร์กับวันพฤหัสอันนี้ส่วนหนึ่งก็คือเป็น จะได้รับผลบุญจากการปฏิบัติ นะการกระทำก็จะได้รับผลตอบแทนในวันกิยามะห์ เพราะบวชถือว่าเป็นอามัลที่ยาก เวลาทำยากทำเนี่ยมันยาก และก็เวลาทำเนี่ยโดยเฉพาะไม่ใช่เดือนรอมฎอนเนี่ยบวชยากมาก แต่เดือนรอมฎอนมันทำพร้อมกัน มันเสาร์ว่า ไม่ยากแต่เวลาแยกไปบวชวันจันทร์วันพฤหัสโดยที่ไม่มีใครบวชในบ้านเราบวชอยู่คนเดียวเนี่ยเป็นอามัลที่ยากมากดังนั้นผลบุญมันก็เยอะ แล้วก็วันจันทร์วันพฤหัสก็เป็นวันที่ ความดีนั้นบัญชีความดีแต่ละสัปดาห์เนี่ยในรอบสัปดาห์มันจะมีการนำเอาบัญชีรวบรวมแล้วก็ ขึ้นสู่ฟากฟ้า ดังนั้นวันศุกร์จึงเป็นวันอีดไงสังเกตได้วันศุกร์จะเป็นวันแห่งการเฉลิมฉลอง ประจำสัปดาห์ นะครับเรียกว่าวันอีด มันจะมีหะดีษถึงแม้ว่ามันจะดออีฟไปหน่อยแต่ว่ามันก็เรียกว่าวันอันจุมอะตุฮัจญุลฟุกเราะวะอีดุลมาซากีน วันศุกร์เป็นวันฮัจญีของคนจน และเป็นวันอีดของคนยากคนจนเพราะคนจนไม่ได้ไปทำฮัจญ์แต่เขาสามารถที่จะทำอะไรที่มันได้ผลบุญเรียกว่าเยอะๆเนี่ย ในวันศุกร์ได้จากการไปเอียติกาฟการไปซิกรุลลอฮ์ไปอะไร จึงเรียกว่าฮัจญ์ของคนจนนะ ดังนั้นนี่คือเรื่องของการถือศีลอดและประโยชน์ของมันก็คือว่า ดีต่อร่างกายด้วย นะ การถือศีลอดถือทำให้ร่างกายมีสุขภาพที่ดีขึ้นทำให้เรา ลดเรื่องของการที่จะไปเป็นโรคอะไรที่มันอาหารมันโอเวอร์น้ำตาลโอเวอร์ล้นอะไรอย่างเนี้ยเป็นต้นก็จะ แต่ว่าจะไปเนียดบวชเพื่อจะลดความอ้วนอันนี้ไม่ได้นะครับต้องเนียดบวชเพื่อพระผู้เป็นเจ้านะครับวันนี้ก็ลาจากกันแต่เพียงเท่านี้ครับอัรจูละกุมเยามันซาอิดันวะมุวัฟฟักันอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
จากการอยู่ร่วมกันในสังคมอันหลากหลายนะครับในสังคมในหลายมิติในสังคมพหุวัฒนธรรมผมเชื่อว่าการเอื้อซึ่งกันและกันนะครับการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันถือว่าเป็นความจำเป็นในสังคม การที่อยู่ร่วมกันมีความเชื่อที่ต่างกันสามารถทำงานร่วมกันได้ครับแต่ยกเว้นในเรื่องราวของศาสนาต่างคนต่างทำต่างคนต่างเชื่อและสิ่งเหล่านี้จะเดินหน้าไปด้วยกันครับนี่คือทั้งหมดของรายการมุสลิมไทม์ซึ่งพบกันเป็นประจำวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ มารร้ายชัยฏอนนั้นจะวนเวียนอยู่กับผู้ที่เป็นมนุษย์อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราสามารถที่จะห้ามการล่อลวงจากมารร้ายชัยฏอนไปได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีกับเขาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแท้จริงชัยฏอนหมดหวังท้อแท้ที่จะล่อลวงให้บรรดาผู้ละหมาดในคาบสมุทรอาหรับหันมาเคารพภักดีต่อมันแต่ทว่ามันไม่เคยหมดหวังที่จะทำให้เกิดความแตกแยกทะเลาะมุ่งร้ายทำสงครามในระหว่างพวกเขาบันทึกโดยมุสลิม